เรื่องราวของขวานวิเศษ ครั้งหนึ่งในป่าทึบและน่าหลงใหล มีชายตัดไม้ผู้ต่ำต้อยคนหนึ่งชื่อเอลาร่า เอลาร่าใช้เวลาทั้งวันดูแลต้นไม้อย่างระมัดระวัง เพื่อให้แน่ใจว่าเฉพาะต้นไม้ที่จำเป็นเท่านั้นที่ถูกโค่นเพื่อสนองความต้องการของหมู่บ้านใกล้เคียง วันหนึ่งขณะที่เธอเหวี่ยงขวานเข้าไปในลำต้นของต้นโอ๊กเก่า ร่างลึกลับก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอ มันเป็นวิญญาณแห่งป่าที่ฉลาดและเก่าแก่ รู้จักกันในชื่อซินวานิส เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับแนวทางการทำงานของเธอด้วยความเคารพและยั่งยืนของเอลาร่าซิลเวนจึงตัดสินใจอวยพรเธอด้วยขวานวิเศษ ขวานชื่อทิมเบอร์เบน มีพลังในการสื่อสารกับต้นไม้และสามารถรับรู้ถึงสุขภาพของป่าได้ เอลาร่ารู้สึกประหลาดใจกับของขวัญชิ้นนี้ ขอบคุณซิลเวนและสัญญาว่าจะใช้ทิมเบอร์เบนอย่างชาญฉลาดนับจากนั้นเป็นต้นมาทิมเบอร์เบน ก็กลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่ไม่ธรรมดาในการเดินทางของเอลาร่าในป่าขวานกระซิบความลับของป่านำทางเธอไปยังต้นไม้ที่เก่าแก่และแข็งแกร่งที่สุดที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวโดยไม่ทำลายความสมดุลอันละเอียดอ่อนของธรรมชาติ แต่ความมหัศจรรย์ของทิมเบอร์เบนไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น นอกจากนี้ยังสามารถเรียกสิ่งมีชีวิตในป่ามาช่วยเหลือเอลาร่าได้ในยามจำเป็นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระรอกที่เป็นมิตรที่นำทางเธอผ่านพุ่มไม้หนาทึบหรือนกฮูกที่ฉลาดคอยให้คำปรึกษาทิมเบอร์เบนรู้อยู่เสมอว่าจะเรียกสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมมาทำงานตรงหน้าได้อย่างไร คำพูดของเอลาร่าและขวานวิเศษของเธอแพร่กระจายไปไกลถึงหูของผู้นำหมู่บ้าน พวกเขาขอคำแนะนำจากเธอในเรื่องป่าไม้ที่ยั่งยืนและการอยู่ร่วมกับป่าไม้ ภายใต้การนำทางของเอลาร่าหมู่บ้านก็เจริญรุ่งเรืองและป่าไม้ก็เจริญรุ่งเรือง หลายปีผ่านไปเอลาร่ากลายเป็นบุคคลอันเป็นที่รักและทิมเบอร์เบนยังคงอยู่เคียงข้างเธอซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลอันละเอียดอ่อนระหว่างมนุษยชาติและธรรมชาติ ความมหัศจรรย์ของขวานเป็นเครื่องเตือนใจว่าด้วยสติปัญญาและความเคารพ มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับสิ่งมหัศจรรย์อันน่าหลงใหลแห่งธรรมชาติได้ ดังนั้นเรื่องราวของเอลาร่าและทิมเบอร์เบน จึงกลายเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชม โดยเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อๆไปดูแลป่าที่ล้อมรอบหมู่บ้านของพวกเขา